ปลาดุกใหญ่ กระสงสองตัว เจอกันที่เดิมพี่น้องปุ๊บพุ่น รอบใจญี่ปุ่น สามหลัง เดี๋ยวไปเบิ้งกันครับผม แล้วก็ ที่นี่หลังหนึ่งพี่น้อง ครับผมพี่น้องกราบสวัสดีครับเดี๋ยวพามายามรอบกันพี่น้องเนาะ ใส่ไว้ตรงนี้ครับผมเนาะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีตัวป่ะพี่น้อง เออมีปลาอะไรไหมเหมือนมีจะมีชนชนพี่น้องอู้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  ปลาอะไรไหมปลาอะไรโอ้ กระสงสองตัว แล้ว ไอ้เนี่ย ไหนพี่น้อง สองตัวงามๆ แต้มแรก อยู่นู่นสามหลังข้างหลังครับผม น้ำไหลไปนู่นครับผมสันปากลงกลางน้ำ ช่วง น้ำที่มันตื้นครับฝั่งลึกอยู่ฝั่งนี้ พามีป่ามาขอบนอก โอ้โห ปลาบูตัวใหญ่พี่น้อง นะครับ ปลาบู ดูอีกหลังหนึ่งดูหลังหนึ่งฝั่งนู้น ยัดไว้ตรงนี้ครับ หลังหนึ่ง แล้วก็ หลังนู้นหลังหนึ่ง เดี๋ยว ลุ้นหลังนี้ก่อนพี่น้องปลาเฮาสิมาอ่านบ่ น่าจะมีตัวอยู่พี่น้อง อู้ อู้ โอ้โห ปลาดุกยักษ์ขึ้นตามน้ำพี่น้องปลาบู หืม อุ้ย โดนไอโดเล่นมาครับ อืม หาง ปลาดุกใหญ่ โดนชะโดเล่นงานมาพี่น้อง อู้ ไซโลครับ โอ้ย ชะโดงับหางเอา โอ้โห ดุกสองปลาบูหนึ่ง ปลาบูหนึ่งอีกแล้วพี่น้อง ดูหลังนู้นครับ หลังสุดท้ายครับผมแล้วก็อยู่ฝั่งนู้นไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะลงไหนบอลนะครับฝั่งนู้นน่ะ น้ำยังเยอะอยู่ นี่บอ โอ้ <laughs> บู ปลาบู หอย โอเคพี่น้อง สี่หลังเข้าทุกหลังครับผม เดี๋ยวปลาปลาออกกันครับผมพี่น้อง อืม เดี๋ยวผมไปก่อน ตัวใหญ่ มาเป็นคู่ จะปลาบูพี่น้อง ตัวไซส์ใหญ่ครับผม แต่ตัวนี้ตัวเล็กเดี๋ยวรอไว้ก่อนพี่น้อง มาพี่น้องเป็นไงครับผมผลงานเช้านี้เรา นี่ได้ปลาเบ็ดเพิ่มอีกสองตัวปลาดุกสองตัวตัวนี้น่าจะ เหมือนเป็นสองโลบ่พี่น้องโลกว่าแล้วเกือบสองโลแล้วตัวนี้ปลาดุกตัวนี้ครับผมจะโดนเหรียญหางหน่อยหนึ่งเห็นมัน ยับเลยพี่น้อง แล้วก็ไปจนสองตัว บูใหญ่สองตัวนี้จะโลอยู่ สองตัวโลครับผมปลาบูตัวนี้ตัวนี้แห้ง มันๆครับผมนี่ก็เป็นผลงานรวมของเราครับผมวันนี้มันๆครับ